มาดูรถตู้กันกับหนูนะคะ ดูว่าคันไหนน่าใช้ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
เปิดตัวด้วย Honda Odyssey R1 รถปี 1995 ครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ รุ่นนี้เครื่อง F22B ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีพื้นฐานที่ใกล้เคียงกับ Honda Accord แล้วก็อีกหลายรุ่นอยู่นะครับ ก็บางอย่างก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ครับ เป็นเกียร์ออโต้ใช้ 2 ระบบน้ำมันและแก๊ส อันนี้ลงเล่มหรือยังลองไปตรวจสอบในเล่ม หรือว่าสอบถามจากเจ้าของเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ยางดี4เส้นปี 24 สีสวยมีตำหนิบ้างตามการใช้งาน รถพร้อมใช้งานได้เลยครับดีมากเครื่องเกียร์ดีเจ้าของว่างั้นนะครับ เราควรจะต้องไปทดสอบขับกันดูนะครับ จะได้รู้อีกทีหนึ่งครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีพรบปี 68 สนใจมาดูรถและทดลองขับได้ครับเจ้าของว่างั้นดีเลยครับ ก็ไปลองขับกันเลยครับ จะได้รู้ แต่ก่อนที่จะไปขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงก่อนหรือไม่นะครับ แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถกันอีกทีหนึ่งครับ หลังจากที่ดูแล้ว ราคาเปิดไว้ที่ 69,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่หนองจอกคูซ้ายกรุงเทพมหานคร ดูรถเสร็จเรียบร้อยค่อยโอนเงินจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งครับ Isuzu MU-7 รถปี 2006 ครับ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีดีเซล เกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้ ขับใช้งานได้ปกติ ภาษีพรบปี 69 ราคาคุยกันได้ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ราคาที่คุยได้เจ้าของเปิดไว้ที่ 135,000 บาท ก็ลองไปคุยกันที่หน้ารถดูครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องตรวจสอบรถกันก่อนนะครับ แล้วเราจะรู้ว่ารายละเอียดของรถมีอะไรบ้างที่จะเป็นงานเก็บครับ ในส่วนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้องนำมาต่อรองราคากันดูนะครับ ว่าเขาเปิดราคามากับราคาที่ควรจะเป็นควรที่จะต่อรองมันคือน่าจะเป็นเท่าไหร่ ก็ต่อรองกันดูครับ ขอวิดีโอคอลเสร็จดูรายละเอียดของเล่มผ่านวิดีโอคอลเสร็จไปดูรถตัวจริงกันครับ รถอยู่รังสิตปทุมธานีครับคันนี้ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามก็ต้องติดต่อเจ้าของนะครับผมหาไม้ชมเท่านั้นเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ นิสสันเซเลน่า C23 ครับรถคันนี้เป็นมินิแวนครับรถปี 1995 เครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ SR20 ตรงรุ่นเปลี่ยนเครื่องมาใหม่ก็มีข้อสงสัยเหมือนกันครับว่าทำไมถึงต้องขาย ก็ลองไปตรวจสอบกันให้ดีๆนะครับถ้าหากว่ามีช่างไปดูด้วยจะเป็นการดีที่สุดครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติครับคอมแอร์ระบบแอร์หม้อน้ำเพิ่งทำมาใหม่จอ Android มี CarPlay ครับมีกล้องถอย สภาพพร้อมเอาไปใช้ต่อได้เลยสี 80% นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับปีภาษีไม่ได้บอกก็ลองสอบถามแล้วดูในเล่มกันดูครับก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันก่อนนะครับเพื่อรู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่อยู่ใน เล่มครับเครื่องเปลี่ยนมาลงเล่มหรือยังรายละเอียดต่างๆดูให้ครบกันนะครับเสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงรถอยู่พระราม 3กรุงเทพมหานครครับดูรถตรวจสอบรถเรียบร้อยค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถนะครับราคาที่เปิดไว้คือ 55,000 บาทก็ต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆของรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดูรถตู้ Volkswagen กันครับรถปี 2003 ครับคันนี้เป็นเครื่อง 2,800 cc V6 เครื่องสมบูรณ์มาก เกียร์ออโต้เกียร์เปลี่ยนครบภายในรักษาอย่างดีเบาะสะอาดไม่ขาดกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นเครื่องเสียงเต็มลำไดชาร์จเปลี่ยนลูกใหม่เรียบร้อยแล้ว ช่วงล่างดีรถสวยไม่เคยชนภาษีปี 68 นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับท่านไหนสนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันก่อนครับตรวจสอบเล่มด้วยครับตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับราคาที่เจ้าของเปิดไว้ 89,000 บาทก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้น ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดูรถตู้ Toyota หัวจรวดเป็นคันสุดท้ายกันครับคันนี้เป็นรถปี 1995 ครับ เป็นเครื่อง 3L ครับคันนี้ดีเซลเกียร์ธรรมดาแอร์มีลมแต่ไม่เย็นนะครับอันนี้ต้องไปเช็คไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เล่มครบโอนภาษีปี 68 มิถุนายนครับก็ขาดมาได้หลายเดือนแล้วนะครับ ราข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยครับรูปภาพก็ลงไว้ไม่เยอะมากนักนะครับราคาเจ้าของเปิดไว้ 59,000 บาทท่านไหนสนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบสภาพรถตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลดูครับขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลดูรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนครับแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับรถอยู่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับคันนี้อยู่ใกล้สนใจแวะไปดูรถครับตรวจสอบรถทุกอย่างให้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ สวัสดีครับในคลิปนี้คงจะไม่ได้พูดถึงเรื่องทริคเทคนิคของรถนะครับแต่จะมาพูดถึงเรื่องโครงการที่ผมจะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้ก็คือโครงการมีแต่ได้ไม่มีเสียซึ่งเคยได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนก็เคยได้จัดกลุ่มขึ้นมาแต่พอดีติดปัญหามีประเด็นของการตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วดูไม่ปลอดภัยก็เลยต้องมานั่งคิดวิธีในการที่จะสร้างกลุ่มแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กลุ่มมีแต่คนที่ได้ถูกคัดกรองและเลือกมาแล้วเท่านั้น ซึ่งในโครงการนี้ผมรับรองได้เลยว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ ย้ำครับว่ามีประโยชน์กับทุกท่านครับ ท่านที่ชื่นชอบเรื่องรถหรือหารถอยู่ก็จะมีทริคเทคนิคพิเศษที่จะทำคลิปให้กับกลุ่มที่เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถเปิดเผยอยู่ในช่องนี้ได้ เพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎของ YouTube ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการที่จะหาซื้อรถเทคนิคการหาซื้อรถให้ได้ราคาถูกข้อมูลลงลึกต่างๆ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายทอดให้ฟังกันอีกทีหนึ่งครับ รวมถึง อัปเดตเรื่องราวของมิจฉาชีพไม่ใช่เฉพาะในส่วนของเรื่องของรถนะครับ ในส่วนของเรื่องสินค้าอื่นๆ หรือบริการอื่นๆก็เช่นกันครับ เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนสมาชิกที่ได้เข้ากลุ่มทุกคน จะได้รับรู้วิธีการหลีกเลี่ยงไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของเขาครับ ส่วนท่านที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมในด้านอื่นๆ ซึ่งผมมีอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็จะถ่ายทอด ผ่านวิดีโอซึ่งจะได้จัดทำขึ้นมาให้ชมในกลุ่มของเรากันนะครับ ความรู้พวกนี้ก็จะสามารถนำเอาไปพัฒนาตัวเองหรือพัฒนาคนรอบข้างของเรา เพื่อแสวงหารายได้ได้ครับ หาเป็นลักษณะของงานเสริมงานอดิเรกก็สามารถที่ทำได้เช่นกันครับ ความรู้ข้อมูลที่ให้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ผมว่าไม่มากก็น้อยครับ หากท่านไหนมีเวลาที่เยอะก็มาดูคลิปมาพัฒนาองค์ความรู้ แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันกันครับ ผมหวังว่าด้วยเจตนาที่ดีของผมจะได้รับการตอบรับที่ดีจากเพื่อนสมาชิกในช่องครับ เพราะว่างานนี้น่าจะเป็นงานสุดท้ายที่ผมจะทำให้กับสาธารณชนแล้วครับ อีกไม่กี่ปีผมคงวางมือทั้งหมดเพื่อที่จะได้พักก็คงจะต้องถึงเวลาที่จะต้องยุติบทบาทต่างๆของตัวเอง เพื่อที่ไปดูแลตัวเองและก็ครอบครัวกันอย่างจริงจังในอนาคตแล้วครับ สุดท้ายนี้ยังคงยืนยันว่าไม่มีเสียมีแต่ได้แน่นอนครับสำหรับโครงการนี้ที่ผมจะทำให้กับทุกท่าน ในส่วนของวิธีการเข้ากลุ่มพรุ่งนี้จะมีคลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับทราบว่าจะเข้ากลุ่มยังไง กลุ่มนี้มีข้อดียังไงถึงต้องเป็นแบบนี้ พบกับคลิปเปิดโครงการในวันพรุ่งนี้ตอนเย็นกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถ แล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆ ที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ